สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมสวนค่ะ ชมสวนฝรั่งเศส ดอกไม้ของเขาสวยงาม เอ้าเพื่อน เพื่อนกลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว พอดีเพื่อนอ่าออกมาจากฟาร์มาซีแอดสมปองเลยมาเก็บคลิปสักหน่อยนึง มาชมสวนดอกไม้แต่ก็ต้องระวัง มองพูดไปก็ต้องมองเท้าไปนี่ค่ะ สวน สวนของเขาสวยงาม ตอนนี้เพื่อนมาขึ้นรถอะเปิดรถให้เพื่อนขึ้นรอไว้ก่อน แต่แอดสมปองขอเก็บคลิปสักหน่อย นี่ค่ะ จะเป็นดอกอ่าบานชื่น แล้วก็ดอกดาวกระจาย แอดสมปองเดินก็ต้องระวังเพราะว่าน้องๆเขาก็จะมาปล่อย อาวุธลับไว้แถวนี้เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยบานชื่นเขาสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย ดอกสวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอ่าเนี่ยเรียกดาวกระจายเนาะเนี่ย เดี๋ยวนะให้เห็นดอกมีหลายสีมากเลยค่ะ นี่นี่อันนี้ดีกว่าสีชมพูม่วง ชมพูม่วงจะสวยงามค่ะ แอดสมปองก็เลยมาเก็บให้ชมที่เยอะก็คือผักขมนี่ค่ะ ผักขม ผักขมของเขาจะเยอะมาก แอดสมปองเลยพาชมสวนเนี่ยยาวไปเลยค่ะเพื่อนๆยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยริมถนนของฝรั่งเศสเขาจะจัดสวน ต้นดอกไม้ไว้สวยงามตามเกาะกลางถนนอะไรอย่างเงี้ย เยอะค่ะ แอดสมปองเลยออกมาเก็บคลิปสักนิดนึงให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะพอดีเพื่อนเขาส่งเพื่อนมาฟาร์มาซีให้เพื่อนเปิดรถให้เพื่อนเข้าไปรอในรถก่อน แอดสมปองเลยออกมาเก็บคลิปก่อน แต่ตอนนี้ นี่ให้เพื่อนได้ชม แบบนี้เลยค่ะถ้ามองอย่างนี้ก็จะเห็นชัดถนัดเลย ดอกไม้ของเขาจะสวยมาก ดาวกระจายจะมีหลายสี สีของเขาจะเยอะมากเลย เดี๋ยวจะลองซื้อเมล็ดพันธุ์ไป หว่านทิ้งแถวบ้านเราเนาะ เนี่ย สีม่วงชมพูอมม่วง แล้วก็ ขาวขอบม่วง ขอบชมพูอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็จะมี เออบานชื่นของเขาก็จะมีสีโอรสสีส้ม สีชมพู มีหลากหลายสี สีแดง สี ทุกสีเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดาวกระจายแบบบ้านเราเลยค่ะนี่ มีเมล็ดด้วย เมล็ดของเขาก็มี เออ น่าสนใจเมล็ดของเขาเหมือนกันน่ะ ต้อง เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะ ถ้าเราเอาไป เดี๋ยวไปแกว่งทิ้งไว้ตรงหน้าบ้านเราก็ท่าจะดีอยู่ อันนี้จะเป็นดอกสีเหลือง ดอกสีเหลือง ดอกสีม่วง แต่แอดสมปองเก็บแล้ว เก็บแล้วเดี๋ยวไป ลองไปหว่อนหย่อนทิ้งไว้ตรงไอ้บัตรกงบ้านแอดสมปองเนาะ เพราะดอกเขาสวยอ่ะ เห็นแล้วชอบเลยค่ะ พูดไปด้วยเก็บเม็ดเข้าไปด้วย ติดไป เอาไว้โรยสักหน่อยนึงเนาะ มีหลายสีผสมกัน เพราะถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านเราได้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไป ไปหว่านที่บ้านเราได้ ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ฟันทิ้งพอหมดหน้า พอหมดหน้านี้ปุ๊บเขาก็จะมาฟันทิ้งกันแล้ว สวยงามค่ะ แต่สีม่วงของเขาสีเนี้ย ดอกของเขาก็จะเป็น ม่วง ม่วงอม ม่วงอมชมพูเนาะ แต่ว่า เมล็ดกลีบของเขานี่จะไม่เหมือนของเขาจะเหมือนคล้ายๆบานชื่นมากกว่า เดี๋ยวดูเมล็ดของเขา นี่เมล็ดของเขาจะเป็นแบบคล้ายๆบานชื่นมากกว่า ประเภทสีนี้ แต่สมปองก็เหนียวไว้ก่อน เผื่อไปเพาะได้ คุยไปด้วยเก็บดอกไม้เข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เก็บมาเมล็ดพันธุ์แก่ๆของเขาอ่ะ เนี่ยชมพูสวย เดี๋ยวก่อนนะ มองหาไปเรื่อยๆ บานชื่นก็งามดูสิ สีโอรส สีส้ม สีโอรส สีชมพู ดอกใหญ่มาก ต้นสูงใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ถ้าที่บ้านเราได้ต้นใหญ่ๆงามๆนี่สวยมากเลยเนาะ ดอกไม้ริมทางของฝรั่งเศสพูดไปก็ฟังเสียงรถไปด้วย พูดแข่งกับเสียงรถนะคะเพื่อนๆ อาจจะเสียงไม่ชัดเจนเท่าไหร่ โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดสมปองจะขออนุญาตลงก่อนเนาะ เอาสักนิดนึงเพราะเพื่อนเขารออยู่ในรถ แล้วเดี๋ยว ต้องพาเข้าไป ที่ ซุปเปอร์อูไปซื้อของกัน เอาละเพื่อนรอนานแล้วแอดสมปองก้าวเท้าเร็วๆหน่อย เดินไปขึ้นรถก่อน ตอนนี้ก็เอาขับรถของฝรั่งเศสตอนนี้เรา สอบใบขับขี่ได้เรียบร้อยสอบขับแล้วตอนนี้ก็เลยขับรถคันของสามี พอขับรถคันของสามีเราก็จะ เขาเรียกกงปัญเย่ นี่ค่ะ จะมีป้ายอันนี้ให้ กงปัญเย่เราสามารถขับคันใหญ่ร่วมกับเขาได้ คันนี้จะเป็นหุ่นได สามีก็จะ โอเค เปิดติคลิปเปิดติคลิป เดี๋ยว วิดีโอ The Fleur Tertiary อันนี้เพื่อนนี่เพื่อนที่มาด้วยกันจ้ะเพื่อน น่ารัก เมื่อก่อนก็ไปไหนไอ้สมปองมาแรกๆก็ไปกับเขานี่แหละ สามีเขาเป็นคนขับ ตอนนี้เปลี่ยนโชเฟอร์แอดสมปองขับให้เขาบ้าง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว โอเคนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน ตอนนี้ขึ้นรถแล้วจ้ะ เตรียมออกจาก pharmacie จ้ะ ไหนเอ่ย bye bye พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจนะคะ bye bye ค่ะ ขอขับรถไป Super U ก่อนนะคะ